เจอแล้วกับคอนโดใกล้ MRT พร้อมส่วนกลางจัดเต็มกว่า สาม ชั้น ในห้องที่รู้ใจตอบทุกโจทย์ที่ตามหา
รีบตามมาเจิดจรัสที่ Chapter One Spark Charan ได้เลย บอกไปใครจะเชื่อว่าที่นี่นอกจากใกล้ MRT แล้ว ส่วนกลางคือเวอร์มาก มีพื้นที่สีเขียวเกือบ สาม ไร่สระว่ายน้ำยาว ห้าสิบ เมตร แถมยังได้ชมวิวเจ้าพระยา ในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งห้องที่แอดพามาวันนี้ทุกคนคือที่สุดของการอยู่อาศัยกับห้อง One Bedroom ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร เป็นห้องที่มีกระจกกั้นเป็นส่วนตัว โซนนั่งเล่นวางโซฟา ชั้นวางทีวีโต๊ะอาหารได้ แล้วห้องคือสูงโปร่งมาก ด้วยความสูงจากพื้นถึงฝ้ากว่า สองจุดเจ็ด เมตร ตรงเข้ามาจะเป็นห้องนอนที่รองรับเตียง ห้า ฟุต รวมถึงตู้เสื้อผ้าได้อีก ที่สำคัญมีครัวปิดติดระเบียงที่built-in ครัวมาให้แบบนี้เลย หรือใครอยากได้พื้นที่ใช้งานอีกหน่อยขยับมาเป็น One Bedroom Plus ที่ตอบโจทย์ มีขนาด สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร เป็นห้องที่กว้างเป็นสัดส่วน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่มาก มีห้องครัวแบบปิดที่built-in มาให้พร้อม และถ้าอยากได้ความ private ก็มีห้องอเนกประสงค์ที่หลายคนต้องชอบ เพราะได้ชมวิวเจ้าพระยาด้วย ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่มาพร้อมกระจกขนาดใหญ่ รับแสงธรรมชาติ มีพื้นที่รองรับเตียงไซส์ใหญ่ และตู้เสื้อผ้า พร้อมห้องน้ำสุขภัณฑ์ครบครัน ส่วน facility มีเยอะมากตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ การเดินทางก็สบายติดถนนจรัญสนิทวงศ์ใกล้ MRT บางพลัดเพียง ร้อยห้าสิบ เมตร รีบมาใช้ชีวิตเจอเจอที่ Chapter One Spark Charan ได้เลย